สมเด็จพระนางเจ้าทรงกำลังกำหนด Role Model ใหม่ของการเป็นควีนในยุคสมัยใหม่ ซึ่งมิได้จำกัดอยู่เพียงบทบาทด้านขนบประเพณี ทำอาหาร และร้อยมาลัยฉบับโบราณ หรือมีแค่ความงามอ่อนช้อยเท่านั้น หากแต่เป็นการฉายภาพของผู้นำสตรีที่เข้มแข็ง แข็งแรง และเปี่ยมด้วยศักยภาพ การที่พระองค์ทรงแสดงภาพลักษณ์ซึ่งเน้นความแข็งแกร่ง ความเป็นทหาร และความสามารถด้านกีฬา สะท้อนถึงการเป็นผู้นำสตรีร่วมสมัย ที่ให้ความสำคัญกับวินัย สุขภาพ ความมุ่งมั่น และความรับผิดชอบ อันเป็นคุณค่าพื้นฐานของการพัฒนาตนเองและสังคม พระราชจริยวัตรดังกล่าวมิได้เป็นเพียงแรงบันดาลใจแก่ผู้หญิงไทยเท่านั้น หากยังส่งเสริมขวัญกำลังใจให้แก่นักกีฬาทีมชาติ เยาวชน และประชาชนทั่วไป ในเรื่องของความมานะอดทน การมีวินัย และการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง เมื่อสตรีชั้นนำของประเทศทรงแสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็ง ความเป็นนักกีฬา และความเป็นผู้นำ ย่อมส่งผลให้สังคมเกิดการยอมรับในศักยภาพของผู้หญิงโดยรวมมากยิ่งขึ้น และร่วมกันกำหนดมาตรฐานใหม่ของการเป็นผู้นำสตรีในโลกยุคปัจจุบัน